สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา SeaSunSand ในช่วง reaction นะคะ
เอ๊ะ ก็คือวันนี้
พูดผิดเปล่า
เราจะมาเล่าประสบการณ์เนาะที่เราได้ไปงานAISNEXTGxPECKBAMBAMinKorat วันที่ 8 เดือน 11 2018 มาเล่าช้ามากจริงๆ
เขาลงไปตอนไหนตอนไหน
ต้อง ขอโทษด้วยจริงๆแล้วเราอะถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นเราเล่าแบบ
เรา
วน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 คือจริงๆเราก็ อยู่โคราชเลยแหละ <laughs> อยู่โคราชแล้วก็แบบได้มาแล้วก็แบบเราก็เลยไปที่เดอะมอลล์เนาะเราก็ไปตอนประมาณไปถึงประมาณ 11 โมงใช่
11 โมง
ไปถึงประมาณ11โมงแล้วก็ เราก็ไปธุระนู่นนี่นั่น
แล้วก็ ต่อแถวรอเราได้คิวที่
ไปต่อแถวรอคิวกัน
966 กับ 967นะจ๊ะ แล้วก็
ใช่
เราได้เข้าตอนบ่าย
4 โมงประมาณ4 โมงเย็น
4โมงเราได้เข้าตอน4 โมง
คือเดินเดินนานมากจริงคือนานตรงไหนรู้ไหมนานตรงรันคิวจนเราไปกินข้าวเสร็จแล้วจนเรากลับมา
นู่นนี่นั่นทำนู่นนี่นั่นก็คือ
ก็คือ ก็ได้รันคิวข้างบนแล้วก็ต้องขึ้นไปวนตรงนั้นอีกอะตรงชั้น3แหละที่ว่าต้องลงทะเบียน
โอเค ก็แค่นั้นแหละ
ขึ้นไปวนใช่
แล้วก็ไปนั่งรอจนถึง6โมง6โมงอีก
แล้วก็เข้างาน 6 โมงแล้วเขามาเต้นใช่ไหมแล้วก็แบบพักไปสักแป๊บ
ไม่แป๊บ
คือร้องเพลงจนเหนื่อย คือเกือบชั่วโมงได้ แล้วก็เริ่มทุ่ม เริ่ม2 ทุ่มเอ้ยประมาณทุ่มกว่าๆงานเริ่มทุ่ม งานเริ่ม6 โมงใช่ไหมเล่นเล่นไปเอองานเริ่ม2 ทุ่มใช่ คือพิธีกรมาประมาณ6 โมงกว่าๆแล้วก็ใช่ใช่พอปุ๊บแล้วก็เขาบอกว่าปิดประมาณครึ่งชั่วโมงใช่แล้วก็งานเริ่มทุ่ม2 ทุ่ม
แล้วก็เขาก็จับฉลากชื่อใช่ไหมอะไรยังไง
ใช่แล้วเขาก็เล่นเล่นเกมกันไปเรื่อย
เล่นเกมมีการแบบวาดโอ่งวาดองวาดโอ่งวาดนู่นนี่นั่น
ๆใช่แล้วก็จับฉลากให้คนขึ้นแบบว่าใครจะได้โอ่งอันนี้ไปเนาะ
ใช่แล้วก็เล่นเกมทายคำ
ก็มีผู้โชคดีกันไป ใบ้คำอะไรอะที่ให้เปลี่ยน
ภาษาอีสาน
เปลี่ยนเป็นภาษาอีสาน
แล้วก็ box เขาเรียกว่าอะไรนะ mystery box เหรอหรือว่า
ใช่ Mystery Box ที่ว่าให้เอามือล้วงลงไปอูอันนี้จนถึงแบบซูเปอร์แฟนปาล์มก็ได้ใช่ไหมปาล์มก็ได้ไปของแบมแบมอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไปฟังแล้วกันว่าแบบจะเล่าอะไรกันเนาะ
ใช่
อุ้ยตายแล้วเธอ
ผมชอบทรงผมมากเลยครับ
ทรงผมเธอคืออะไรอ่ะ
เป็ดน้อย
ทรงอะไรนี่ทรงอะไร ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ฮะ ปามี่ ปามี่รู้สึกไงบ้างตอนนี้อยู่ตรงนี้ หนูอย่า
ก็อย่างที่ทุกคนเคยเห็นกันไปนะคะกันไปนะคะว่าแบบเราได้เป็นผู้โชคดีเนาะฝั่ง ของ AIS ที่แบมแบมจับได้ใช่ไหมล่ะแบบเป็นซุปเปอร์ป่ะเขาเรียกว่าซุปเปอร์ป่ะ
Super lucky fan
คือตอนที่ได้ขึ้นไปเขาจับฉลากก่อนเขาจับฉลากแล้วก็แบบลุ้นมากๆว่าแบบอยากให้เป็นเราแต่คือชื่อออกมาที่แบมแบมจับก็คือ
เรียก
ไม่ใช่ชื่อเราอะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ ทำไมเนาะ แล้วก็เขาก็ไม่มาใช่ปะเราก็เลยแบบว่าจับใหม่จับใหม่จับใหม่แล้วแบบ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบพอแบมแบมจับใหม่ใช่ไหมแล้วก็แบบขึ้นนอนเนนพูดว่านอนเนนได้แล้วจ้าความรู้สึกว่า ใช่ฉันเนี่ยแหละฉันแน่นอนต้องเป็นฉันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแบบณัฐลิกาอะไรเงี้ยพอเขาประกาศณัฐลิกาแล้วแบบโอ้ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะแล้วก็กระโดด ตอนขึ้นไปใช่ป่ะก็ขึ้นไปพี่ก็เขาก็แบบดูแลดีมากแล้วเขาก็แบบเจอแบมแบมใช่ไหมล่ะขึ้นไปข้างบนแล้วก็แบบเจอแบมแบมแล้วรู้สึกว่าแบบ <gasps> แบมแบมสูงมากแล้วก็แบบดูมีความชายดูมีความออร่า แล้วเขาก็แบบเอ๊ะมีการชอบทรงผมที่เรา create นะจ๊ะ
ขึ้นภาพขึ้นมาวันนั้นแต่งตัวแบบ
หงุดหงิดมากตอนแรกไม่คิดว่ากระโปรงอะ จะไปลงไปถึงขนาดนั้นตอนแรกมันใส่ขึ้นมาแล้วเสื้อก็ไม่โผล่ขนาดนั้น ก็คือก็ขึ้นไปปุ๊บเราก็แบบสวัสดีแล้วก็ถามว่าทรงผมนี้ใครทำ create แล้วก็บอกว่าแม่ทำให้แล้วก็เซ็นเสื้อก็แบบโอ้มีการเซ็นเสื้อที่หลัง <laughs> มีการแบบยิ้วหลังแล้วก็เซ็นเสื้อ แล้วตอนแรกเราก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าแบบ พี่ปื้มชอบแบมแบมเพราะฉะนั้น
อย่า
เราน้องที่ดีก็เลยต้องแบบ
อย่า
อย่าลืมเขียนชื่อขอเขียนชื่อพี่ซันลงไว้ด้วยได้ไหมคะ
โชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อย
สวัสดี
นี่คือผลงานที่ว่าให้เขาเขียนมาให้ถูกปะ
นี่ นี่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  ให้พี่เป็กก็เซ็นให้แต่คือกับพี่เป็กเนี่ยไม่ค่อยได้พูดอะไรกันเลยเว้ยจริงๆไม่ได้พูดกันเลย
ทั้งสองคน พี่เป็กจะจับพี่เป็กจะจับกล่องของ VIP เลยอะ
ใช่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 แต่เราอยู่กล่องธรรมดาแล้วก็มันน่ารักมาก
แต่เราอะอยู่กล่องธรรมดาเป็น AS
แบบมีการแบบเราบอกว่าเนี่ยพี่สาวหนูชอบมากๆเลยนะชอบพี่แบมแบมมากๆเลยชอบพี่มากๆแล้วพอเนี่ยเขาเราบอกว่าอ้าวแล้วตัวเองไม่ชอบเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าชอบค่ะชอบค่ะคือตอนนั้นอะคือไม่คิดว่าจะสบตาเขาเลยเว้ยเพราะว่าไม่กล้ามองหน้าอะไรอย่างเงี้ยไอ้โพลารอยก็
เหมือนสติหลุดอะคือต้องไปดูคลิปคือหน้าไปแล้ว
ไปแล้ว
น่าคือยิ้มแบบ
คือจริงๆเนี่ยอยากจะให้ดูเว้ยเนี่ยเฮ้ยคือเราใส่ถุงแบบนี้ ก็คือหน้าเรานี่คือแบบหยีมากคือแบบเขาถ่ายแบบเขาไม่นับ1 2 3เลยแบบเอาชัตเตอร์แล้ว อย่างเงี้ยออกมาแล้วแล้วก็ยังไม่ทันได้ยิ้มเลยจ้า นี่รูปแรกที่ถ่ายกับแบมแบมรูปนี้ทุกคนรูปนี้รูปนี้เห็นปะ
คือเหมือนเขาต้องดึงเข้าไป
ไม่คือเขาอ้าแขนรับเราแต่เราก็ไม่กล้ากอดอะไรเงี้ยก็แบบ
เกลียดน่ารำคาญ
แล้วเขาแบบอ๋อดึงเราเข้ามากอด รูปที่สองรูปสองก็คือรูปนี้ นี่จ้านี่จ้า
โอ้จับมือ
ความเป็นมาก็คือเขายื่นมือมาเขายื่นมือมาเองนะจ๊ะจับเลยจ้าแล้วก็ถ่ายรูปไอ้รูปตะกี้นี้ถ่ายกับพี่เป๊กก่อนเนาะ
ใช่กับ อืมใช่
เนี่ยพี่เป๊กเขาก็ไม่ได้พูดอะไรก็มาถึงก็ถ่ายเลยนี่ก็พี่เป๊กก็น่ารักน่ารักดีแล้วก็ถ่ายรวมก็มีความแบบ น่ารักจ้าน่ารักนะจ๊ะ ตอนจ้องตาก็คือแบบว่าแบบเราก็คุยอะไรกันก็เราก็
ไม่ใช่แค่จ้องตานะจับมือเขาด้วย
จับมือใช่คือตอนแรกมันห่างกันเว้ย2 ก้าวมั้งคนละก้าวแล้วเขาก็แบบ พอสักพักหนึ่งเขาบอกให้ขยับก้าวเข้ามาอีกก้าวหนึ่งเพื่อจะได้ให้แบบชิดกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมีความเล่นหน้าเล่นตา
ข้างล่างคือแบบ มองบนอย่างเงี้ยข้างล่างคือแบบ ไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วรำคาญ
คือถ้าคุณมาอยู่บนเวทีหนูไม่ได้มองลงไปข้างล่างเวทีเลยเว้ยจริงๆ แบบรู้สึกว่าแบบ
คือตอนถ่ายให้อ่ะคือเราก็อยู่ไกลใช่ไหมแล้วเราต้องเป็นคนถ่ายให้แล้วทีนี้ตอนถ่ายให้ก็คือแบบ
เสียสติไปเลยจ้า
ก็ถ่ายมือสั่น
ไม่มีเกี่ยวกับแบบ คือไม่ได้ช็อตเด็ดเลยอะแล้วเราก็เสร็จสับเรียบร้อยอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าพี่แบมแบมอะสูงไม่คิดว่าจะสูงขนาดนั้นไม่คิดว่าแบมแบมจะสูงขนาดนั้นเราก็เลยคิดว่าเราจะจริงๆเราจะพูดว่าแบบว่าเนี่ยก็เห็นวงน่าจะตัวประมาณเนี้ย
อยู่อย่างเงี้ย
แบบนี้ก็จะแบบเกินเราไปอีกนิดหน่อยไม่ได้คิดว่าจะเกินไปมากขนาดนั้นแต่คือแบบมันสูงมากเราได้แค่แบบหูปลายหูเขามั้ง เราสูง160อะแล้วแบมแบมก็บอกว่าบ้าเหรอนี่สูงอยู่นะ ไม่ใช่นะ
ชอบอ่ะ
บ้านะ มันก็น่ารัก อ๋อเราลืมเล่าตอนที่เราลงจากเวทีใช่ปะมีพี่เอดอะบอกว่าน้องหอมหน่อยขอดมกลิ่นหน่อยอะไรเงี้ยเราก็แบบดึงมือเราเข้าไปหอม
แล้วมือเขาเป็นไงมือเขานุ่มไหมเออ
มือแบมแบมเหรอนุ่มไหมไม่ได้ถึงกับนุ่มไม่ได้ถึงกับหยาบกระด้างก็ปกติทั่วไปอะแต่มือใหญ่มาก
น้ำหอมติดมา
คือกลิ่นติดตัวมาแล้วเราไม่รู้ว่าแบบมันจะกลิ่นติดได้ยังไงอะผ่านไปแบบชั่วโมงนึงมาได้มั้งแล้วกลับมาบ้านอะกลิ่นยังติดอยู่นะแบบมาดมได้กลิ่นเว้ย
อ่า
รู้สึกต่างไหม เอาในเรื่องหน้าตาไหม ก็คือแบบว่าเราได้เห็นชัดขึ้นรูปร่างหน้าตาส่วนสูงนู่นนี่นั่น คือเราจะบอกเลยว่าขาเราอะ ครึ่งของขาแบมแบมเลยอะ
จะบอกให้ใหญ่หรือเล็ก
อย่ากลัวแบมแบมอะเท่าตัวดึงอะกู
คือเอวแบมแบมเหมือนจะเล็กกว่าปาล์มด้วยนะ
คือ เนี่ยไม่เอวแบมแบมพอๆกันเลยเนี่ยคือความกว้างอะพอๆกันเลยอะแล้วคือเรารู้สึกว่า
ขนาดเออ
ผู้หญิงอย่างเรา แต่แบมแบมดูมีความแบบความเท่ความหล่อนางไม่ปกติเวลาเราดูใช่ไหมเราก็จะคิดว่าแบบ
ดูรูป
อ๋อแบมแบมแบบหวานหวาน
หน้าหวานหวานน่ารักน่ารัก
ใช่แต่พอขึ้นไปบนเวทีแบมแบมแมนมากเป็กหนูจำไม่ได้อะแต่พี่เป๊กหน้าเนียนมากพี่เป๊กหน้าเนียนมากแต่ ไม่มีกลิ่นตัวอะไรเลยธรรมดาไม่ได้ฉีดว่าแบบ
ไม่ได้ฉีดน้ำหอม
take care แฟนคลับด
โอ้เป็น
ี
service king คนหนึ่งใช่ทั้งพี่เป็กทั้งแบมแบมเลย
ใช่ใช่ใช่แล้วเราแบบ แล้วก็ทำให้เรารู้ได้เลยว่าแบบตัวจริงแบมแบมเล่นหน้าเล่นตามากขึ้นไปบนเวที
จริงขี้เล่นเวอร์
แบบตอนจับมือกันแล้วแบบ เฮ้ยเธอแล้วมี moment หนึ่งก็คือแบบว่า
คือน่ารักมากจริง
แบมแบมแบบเยอะแบบเยอะหูมากตอนที่เราพูดเราไม่ได้ยินเสียงเราก็แบบ เออไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุยเขาแบบอย่างงี้แล้วเราก็อย่างงี้แบบ อย่างงี้ เข้าใจใช่ไหมคะเหมาะมองเลยหน้าเขาแล้วแบบ
ๆนะ
ก็ไปแค่นั้น
แค่นี้แหละเนาะ
ก็ไปแค่นั้นแฟนคลับเขาอยู่นู้นแฟนคลับเขาอยู่
ทุกคนดีหมดเราได้หมด
ดีหมดได้หมดได้มีโอกาสขึ้นไปก็โชคดีมากๆเลยค่ะก็ตอนแรกเราไม่รู้จักว่าไอ้ special fan อะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไร super special fan ไอ้ที่จับขึ้นมาแต่ขอให้รู้สึกว่าแบบขอให้ฉันได้ไปแบบไปโป๊ะปะกับเขาสักหน่อย
เราอะยังไม่เคยได้ใส่ตัวนี้เลย ไม่เคยเลยพี่ปื้มยึดอะพี่ปื้มยึด ไม่จริง ก็บอกเอามาให้เราก็เออโอเค
ก็บอกว่า
เรายกให้นี่ไง
ก็เอา
PLUEM เขาเขียนลายมือดูค่ะ แบบมีการแบบ spell name ด้วยนะจ๊ะ spell name อันนี้ก็เก็บใส่ถุงซิปล็อกอีกเช่นเคยนะจ๊ะถุงซิปล็อกจ้า ซิปล็อกจ้า ไม่ซักด้วยเพราะว่า หมึกเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นหมึกที่ลบออกหรือเปล่าเป็นปากกาอะคริลิกหรือเปล่าหรือว่าเป็นปากกาธรรมดา
เออแล้วเราก็ดูไปจน ปาร์ตี้เพลงแล้วก็เพลงพี่เป๊กNobody Like You แล้วก็เพลงปาร์ตี้ของแบมแบมแล้วก็จนถึงแบบแจกตุ๊กตาที่ลงมาร้องเพลงแล้วก็แจกตุ๊กตาใช่เราอยู่ถึงแค่ตอนนั้นเพราะว่าเราต้องรีบกลับจริง
แล้วเราก็ กลับแล้ว <coughs> แล้วก็กลับเลยมันดึกมากจริง
ก็คือ ใช่มันดึกประมาณ 3 ทุ่มกว่าแล้วตอนนั้นน่ะนะวันแต่เราก็ดูจนแบบจนเพลงจบตรงนั้นแหละแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ตรง photo group เพราะว่าแล้วก็ high-touch เพราะว่าเราก็ไม่ได้เราก็ไม่อยากไปอยู่แบบ
จริงใช่เราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้เราไม่ได้อยู่
เนาะ ทุกคนอ่ะ คือแบบก็ได้คลิปสั้นๆมาให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะแล้วเราก็เล่าไปด้วยโอเคเนาะ นะตามนี้นะคะทุกคน เดี๋ยว งานหน้าเนาะ Nestival ไหม Nestival เดือนธันวา เดี๋ยวไปดูกันอยู่ว่าเราจะได้ไปหรือเปล่าเนาะ อันนี้ไม่อยากพูดถึงแล้ว
เป็นกำลังใจด้วยนะ
คือแบบคือออกทุกอย่างเรียงกันมาหมดเลย GOT7 ของฉันแบบ
อัลบั้มสามอ่ะ
edit version ก็มานะจ๊ะ Present You แล้วก็อัลบั้มญี่ปุ่นก็มาแล้วนะจ๊ะ ทัวร์คอน Nestival ก็จะมาอีกนะจ๊ะ ทุกอย่างจริงๆนะอ่ะวันนี้เราก็ไปก่อนเนาะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์และกด subscribe พวกเราได้นะคะ
อยากให้เราทำวิดีโออะไรนะคะคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะวันนี้พวกเราลาไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
Stars in the sky try to steal your light. You're the only one that makes me shine. There is no, no, nobody like you. 걱정도 끝까지 원한 오늘 주인공이 되니까 내 사람들과 we don't need anybody. ขอเสียงหนะครับ Hey, that's one party.